จังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีพระเทพรัตนกวีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์วัดมหาธาตุอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายไกรสรกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมในพิธีณศาลาการประเรียนวัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เนื่องในปีมหามงคลจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เพื่อเฉลิมพระเกียรติประกาศพระราชสดุดีให้เป็นที่ประจักษ์ในพระบรมเดชานุภาพพระบรมกฤษฎาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์ที่ทรงแผ่พระเมตตาบารมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดให้มีพิธีดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกเดือนเดือนละ 2 ครั้งตลอดปี 2559 เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกทั้งเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย